สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้เรามาปิดการขายรถบัส7 เมตรนะครับสีเหลืองคันนี้นะครับผมรถวิ่งนักเรียน ป้ายทะเบียน30นะครับ ลูกค้าโอนตังมามัดจำเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนที่เหลือไปเก็บปลายทางนะครับ ก็ขอบคุณพี่สปาย5แยกปากเกร็ดด้วยนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับผม จะเอาไปทำรถขายเสื้อผ้านะครับ สวยน่ารักดีนะครับรถคันนี้เป็น ฮิโน่ทั้งคันเลยนะครับผม คัสซีก็เป็นของฮิโน่ KM นะครับ เครื่องก็เป็นฮิโน่4สูบ WOCD 117 แรงนะครับ อยู่ไม่ถึง3วันนะครับรถคันนี้เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับทะเบียนไม่ขาดนะครับตอนนี้ ภาษีจะขาด กันยา65นะครับภาษีจะขาดกันยา65นะครับ จะขับไปส่งโดยโซเฟอร์สอนอากนะครับผมโอ้ใส่เสื้อหมันอีกแล้วครับ <laughs> ใส่เสื้อหมันอีกแล้ว <laughs> กำลังเช็คระบบไฟอยู่นะครับผม เพราะว่าเรา ค่อนข้างเดินทางก็ไกลอยู่นะครับผมจากนี่ไปกรุงเทพก็500กว่ากิโลนะครับ ก็เดี๋ยวบอกโซเฟอร์สอนอากจับ GPS ไปที่5แยกปากเกร็ดแล้วครับก่อนจะถึง5แยกปากเกร็ดก็ชิดซ้ายไว้เลย แล้วโทรหาเจ้าของรถให้เจ้าของรถออกมารับนะครับผม ก็น่าจะวิ่งถนนเส้นแจ้งวัฒนะเด้อ แจ้งวัฒนะ ไปว่าเป็นน้องกัน <laughs> สงสัยผมจะได้พาไปแล้วมั้งผมว่า <laughs> ไปออกก่อนแล้วครับ เดินเติมน้ำมันแล้ววะ น้ำมันเติมเป็นที่เรียบร้อยครับหักขวดเด้อ หา อะไรวะ หาเงินค่ากินเขา เฮ้ยเอาเงินมาแล้วเจ้ากัน300นะเอาค่ากินเขากินน้ำนะ อัดคลิปอยู่ไหม
โอนเข้าบัญชีเลยโอนเข้าบัญชีเลย
เอาสั้นแล้วล่ะ เฮ้ย เอามาจาก300นะ เออ ต้นทางร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปลายทาง5แยกปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเดี๋ยวเอาเงินไปกินเขาน้ำทางก่อนนี่ เราให้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าโซเฟอร์เราไส้ตันนะครับไม่ค่อยกินข้าวนะครับ ขอแค่ว่าได้ขับรถทางไกลนะข้าวไม่กินก็ได้นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตามหลังกันไปครับอันนี้ให้ไปกินข้าวเฉยครับผมโอเค คือมาปิดไฟนะ ไฟตาปิดแล้ว ปิดการขายเป็นทางการนะครับ ประตูขึ้นไปทางสิบ่ได้ล็อกไว้บ่เออ ดีไหม ล็อกไปนะไปยัง เอามันล็อกได้ทำนี่ตัวนี้ โอ้ส่งมาก็จังหาเสียกผูกไว้ เอาไป เดี๋ยว ไป สายว่างแล้วขวาว่างปะ สายว่างแล้วไปเลย โอ้รถมาเร็วเดี๋ยว ไป เดินทางปลอดภัยครับ ทั้งไปทั้งกลับนะครับผม รถบัสคันนี้ยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับผม <laughs> พอดี FC พอดีลูกค้าโทรมาครับผม บอกว่าอยากได้รถไปทำ บ้านหรือขายเสื้อผ้านี่แหละครับ ผมก็เลยนำเสนอรถบัส นักเรียนสีเหลืองคันนี้นะครับให้ลูกค้าดูลูกค้าก็เลยชอบใจนะครับโอนตังมามัดจำแล้วก็จัดส่งวันนี้เลยนะครับผมเป้าหมายของผมกะว่าจะให้ไปถึง 4-5 ทุ่มนะครับไปถึง5แยกปากเกร็ดนะครับแล้วก็ตีกลับมาเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีงานต่อนะครับผม ก็ตอนนี้ผมใกล้จะเข้าโคราชแล้วครับออกบ้านมา 12 นาฬิกานะครับออกบ้านมาเที่ยงตรงเป๊ะพอดีนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้ว เวลาตอนนี้ก็อยู่ประมาณบ่าย 3:30นะครับ 15:36 นะครับผม บ่าย 3:30พอดีนะครับ ก็น่าจะ 4-5 ทุ่มก็น่าจะถึงนะครับเป้าหมายผมนะครับ นี่ครับคันนี้นะครับผม นะครับผม น่ารักครับรถ7 เมตรคันนี้ สวยนะครับหน้าสวยท้ายสวยนะครับ ไฟท้ายตีเป็นวีโก้เลยเป็นไฟท้ายวีโก้เลยครับผม ก็ถ้าฝนไม่ตกก็จะ ไม่มีปัญหานะครับผมถ้าฝนไม่ตกนะ 4-5 ทุ่มผมว่าถึงแน่นอนแต่ว่าถ้าฝนตกนะครับมันจะทำให้การเดินทางเราล่าช้าลงนะครับ ภาวนาอย่าให้ตกนะครับ <laughs> ถ้าจะตกจริงๆก็ขอให้ส่งมอบรถเสร็จก่อนนะครับค่อยตกนะครับท่านพญาแถนครับผม <laughs> นี่ครับสวยไหมครับสวยไหม ผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ น่าจะลงเย็นนี้นะครับคลิปนะน่าจะลงเย็นนี้นะครับปิดการขายซะแล้ว <laughs> ครับผม สวยไหมครับ ผมว่าสวยนะครับผมเอ้า ยังไงก็รอคอยชมดูกันแล้วกันนะครับว่า4 ทุ่ม ไปถึง5 ทุ่มจะถึงเป้าหมายไหมนะครับผม อ่ะเดินทางต่อครับผม หลังจากที่เราเดินทางมาได้ประมาณ8 ชั่วโมงกว่านะครับผม ก็มาถึงอำเภอวังน้อยนะครับตอนนี้ ก็เหลืออีกประมาณ40 กิโล50 กิโลนะครับวังน้อยปากเกร็ดนะครับประมาณนี้ เวลาตอนนี้อยู่ทุ่ม41 นาทีนะครับจะ2 ทุ่มแล้ว ทันนะครับทันแน่นอน <laughs> น่าจะ วางแผนไว้ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับผม นี่เห็นไหมครับถึงอำเภอวังน้อยพอดีเลย ก็เหลืออีกเวลาอีกตั้ง2 ชั่วโมง ถึงแน่นอนครับ เพราะว่าอีกประมาณ50 กิโลเนี่ย2 ชั่วโมงวิ่งไม่ถึงมันก็ไม่ใช่แล้วเนาะ <laughs> ครับผม โอเคนะครับผมอาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวผม ไปรีวิวที่หน้างานบ้านลูกค้าเลยนะครับผม ไปเดินทางต่อครับ ดู GPS เป็นที่เรียบร้อยครับเหลืออีก34 กิโลนะครับผม ไม่ไกลครับไม่ไกล อันนี้ ก็ตอนนี้เหลืออีก9 กิโลนะครับถึง5แยกปากเกร็ดนะครับ แต่ว่าลูกค้าส่ง GPS ไม่เป็นนะครับผม แต่ว่าลูกค้าอยู่ติดกับ5แยกปากเกร็ดเลยก็เลยจับ GPS มาที่5แยกปากเกร็ดนะครับ แล้วก่อนเข้า5แยกปากเกร็ดผมก็จะ โทรหาลูกค้านะครับผมให้ลูกค้าออกมารับนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านลูกค้า3 ทุ่มพอดีนะครับเราออกจากบ้านเที่ยงนะครับผม
แล้วมีไฟไหมเนี่ยเธอ
ผมขออนุญาตอัดคลิปนะพี่นะ
มีไฟไหม
พี่ออกกล้องได้เนาะ
เออได้ได้
โอเคอย่าไปฟ้องผมเด้อ
ไม่ ไม่ได้เห็นหน้าฉันหรอก
โอเคครับ
ไม่แล้วมันมีไฟไหมข้างบนอ่ะ
ไม่แน่ใจนะครับไอ้ไฟผมไม่แน่ใจแต่ว่าพัดลมเนี่ยผมแน่ใจติดทุกตัว
เออ
แต่ว่าไฟด้านบนนี่ก็คือ โอ้แค่อะไรแค่7 กิโลเอง
เออเฮ้ยก็มาไวเหมือนกันนะเนี่ยแต่
ก็พี่ผมทำให้มันถูกใจลูกค้าผมกลัวลูกค้ากลัวไงพอพี่โอนตังปั๊บผมก็ออกมาเลย
เออ
แต่ว่าพัดลมนี่เปิดติดทุกตัว
ไม่แล้วไฟมันไม่มีเหรอ
ไฟไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนนะครับไฟผมไม่ได้ลองเปิดเลยผมลองแต่
โอ้ที่หลังทำไมแหมจะมาส่งของลูกค้า
โอ้นั่นเองเปิดแล้ว
เอ อ ตายแล้วตรงนี้มันแตกเออ
เดี๋ยวผมขอดูสถานที่ตรงจอดด้วยครับพี่
ก็นี่ไงไปดูเลยเข้าไปดูเลย
ครับ โอ้พี่สวยขนาดนี้ยังไม่กล้าออกกล้องอีกโอ้แจ๋ว
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยว
อะไรครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
พัดลมครับพัดลม หมุนสายทุกตัวนะพี่
แตกทุกตัว
เออ
แต่ไฟตรงนี้ไม่น่าแตกเลยตรงเนี้ย
<coughs> เนาะ รถพร้อมใช้พี่เอ้ย เดี๋ยวเรื่องเอกสารเดี๋ยว หัวหน้า เจ้าเสียวรถเขาเดี๋ยว เสียวนาเขาเนี่ยมา ไปเลยยาวเลยยาวเลย เดี๋ยวไปเบื้องท้ายให้เจ้าฮักเข้าไปจังถอยมาไหม เจ๊ เอาออกไปจอดได้ใส่ เจ๊ โอ้ย มันต้องมาโบกรถช่วยกันนะพี่มันถึงจะมันจะเข้าได้ มันต้องปิดถนนแป๊บหนึ่ง โอเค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  เอาเลย ครับปิดถนนแป๊บหนึ่งปิดถนนแป๊บหนึ่ง ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่
ครับลุงถอย
ถอยเลยถอยเลย คืนล้อหน่อยคืนล้อหน่อย หักซ้ายมาเลยป่ะเออไปไปไป เลยมาเลยมาเลยมาเลย มา คืนล้อด้วยคืนล้อด้วยคืนล้อตรง เบาเบาเบรกเออ เดินหน้าหน่อยมันชิดซ้ายเกินไป เดินหน้าไปก่อนแล้วก็หักขวา เบรกเดินหน้าเดินหน้ามา โอเค ดูให้หน่อยครับมันมืดหักขวาหักขวา หักขวาไป ขวาขวา
ไม่เมื่อกี้มันโดนไปแล้วนะ
โดนตัวไหนครับ
โดนข้างบนเนี่ยเขาบอกให้น้องเขาหักเนี่ยยังไงรอยเห็นไหม
โอ้มันมืดเนาะ
เขาบอกให้เขาเดินหน้าเขาเดินถอยหลัง
จังหวะรถมันอยู่ตรงนี้ไง
ไม่ให้เดินหน้า
เข้าได้ไหม
พี่ต้องเข้าไปดูนี่ เขาจะไปจอดตรงนี้พี่ไปดูยัง
ไหนครับ
นี่ซ้ายนี่ นี่
โอ้ตรงนี้ใช่ไหม
มันก็น่าจะได้ละถอยไปเรื่อยๆถอยจืดแล้วจึ๊กจักจึ๊กจักอยู่เงี้ยเข้านี่ถอยเข้านี่ก็ได้เข้าใจป่ะ
ได้
แล้วก็ถอยเข้านี่แค่นั้นเอง
ได้พี่ดูท้ายช่วยหน่อยนะเดี๋ยวผมจะไปบอกโซเฟอร์
มาว่าโชเฟอร์เนี่ย
ไม่เมา แต่ว่ามันแคบมากไง
ไม่แคบหรอถอยมาเลย
คือมันกดดันตรงรถเยอะด้วยไง เดี๋ยวลงมาเบื้องทางก่อน เอาถอยถอยถอย ถอยถอย พี่ดูท้ายนะเดี๋ยวผมจะดูข้างนี้ ตรงเลยตรงเลย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ตรงมาตรงมาตรงมาก่อน ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย หักซ้ายหักซ้ายผมขอใช้เสียงหน่อยนะพี่
เบาๆหน่อยก็ห้องเช่าเขา
เหรอ ตรงมาตรงมา เบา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  ค่อยๆหักขวามาเลยค่อยๆหักขวามา ขวามาขวามา ขวามาเลยครับขวามาเลยขวาเลยขวาเลย สายห่างไหมครับ ขวามาขวามาได้ไหมขวาได้ไหม ขวามาเลยขวามาเลย โอ้สุดยอดครับแคบมากครับผม หักขวา หักขวาได้ไหมหักขวาหมดเลยหักขวาหมดเลย มาเลยมาเลยมาเลยยาวเลยยาวเลย โยกหน้าใหม่โยกหน้าใหม่ โยกหน้าใหม่แล้วเข้าตรงนี้ก่อน ครับ พอแล้วประเทศนี้เขาจังโยกหน้าไปเดียวเขาเนี่ย
ปวดขาเขาขับมานานเธอไปเร่งเขาเธอไปเร่งเขา
นานนานนาน
เขาปวดขาเขาปวดขา
ก็ขับไม่พักเลยพี่ยาวตลอดเลย
ใช่ไง เกรงขาเขา
เข้าได้แล้วนี่ได้แล้ว
รู้แต่ว่าเข้าใจคนขับรถฉันก็ขับรถ
ถอยหลังมาพี่ ถอยหลังมาถอยหลังมาพี่เดินหน้าไปไหม
ถอยมาเส้นนี้
เดี๋ยวถอยหลังมาเดี๋ยวมันเดินหน้าไปไหม
เนี่ยมันชิดนี่แล้ว
เลยครับเดี๋ยวถอยหลังมานี่เลย
เอาเลยเอาเลย
ดู
ถ้ามันชิดนี่เราก็ต้องเอานี่ออก
มานี่เดี๋ยวเขาโยก ไปไหมให้ถอยเดินหน้าเขาโยก เดี๋ยวถอยตรงไปอีกเดี๋ยวเดินหน้าอีกได้ คุณมาไปถอยหลังมาฮอดดิ เราบัดนี้เขาจะเดินหน้าอีห่างไปสิถอยหลังมาสิ
มันก็ถอยทางนี่เลยเราจังจะได้เนี่ย
ถอยมาอีกถอยมาฮอดเจ้าดิ
มันต้องชิดฝั่งเนี้ย
มันต้องถอยก่อนป๋าต้องถอยมานี่ ไม่โดนไม่โดน
ครับผม ครับผม
โอ้รถสวยอะรถสวยแก
ไม่โดน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะพี่ผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อน ช่วยนะครับ
มันปวดขาไงเราไม่ได้ใช้บังคับเนาะ
ก็กลัวพี่มันดึกนี่แหละ มา พอละมั้งแค่นี้ก็เดินหน้าได้แล้วมั้ง
สุดยอดจริงๆเลย
ถ้าพวงมาลัย power จะขับง่ายกว่านี้อยู่พี่ พวงมาลัยมันธรรมดาใช่
เหรอ แล้วจะขับได้ไหมเนี่ย
<laughs> ถ้าพี่เป็นไปได้พี่เปลี่ยนเป็น power ดีกว่านะ
ไม่เปลี่ยนหรอกโอ้ย
<laughs> สายมาครับสายมา คือล้อตรงมาคือล้อตรงมา สุดยอดนะพี่ สุดยอดตั้งแต่เข้ามาปากซอยแล้ว เชื่อใจผมยังทีนี้ ตรงมาแล้วก่อนตรงมาก่อน ถอยหน่อยนะพี่รถใกล้แล้ว พอยังครับ พอแล้วไปได้อีกหน่อยได้อีกประมาณเมตรหนึ่ง คือล้อตรงมาคือล้อตรงมา พอ ถอยเลย เดี๋ยวนะพี่ อีก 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 อีกอีกอีก พอแล้วเนาะคิดประมาณเอาอีกไหม พอแล้วพอแล้ว
เขาเมื่อยแล้วฉันก็เกรงใจเขาเฮ้ยสุดยอด
ไม่เป็นไร
ต่อไป
ไฟติดหมดนะพี่ไฟเขียวๆติดหมดนะ
ไหนอ่ะ
มันต้องปิดไฟถอยก่อน
เหรอ
ไฟเขียวท้ายออกหมดนะ ก็สรุปว่าส่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็จ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยครับ ลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ ลูกค้าชอบใจนะครับผม ลูกค้าบอกว่าสวยเลย
ไม่รู้ว่าถอยเข้าได้ไง
<laughs> ผมก็งงอยู่ครับสอนอากถอยเข้าได้ยังไงแคบแคบครับผม โอ้ยทางก็ได้นี่เนาะก็จะว่ากรุงเทพครับผม ครับผมก็ผมจะขับยาวเลยนะครับผมถึงกาฬสินธุ์เลยวันนี้เอาพูดได้ไม่ดังเลยเทียบทางวะ
ประเทศถนน
ครับผม กับกาฬสินธุ์เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ